สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property Chiangmai เช่นเคยนะครับ วันนี้ตีไม่ได้เกริ่นเข้ารายการนะครับ เพราะว่าวันนี้ฉายเดี่ยวนะครับ วันนี้น้องแอดมินไม่อยู่ตีก็เลยลุยเองเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอบ้านอีกหลังนะครับ เป็นบ้านอยู่ในโครงการนะครับ อยู่แถวท่ารั้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมี สาม ห้องนอนนะครับ แล้วก็มี สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องทำงานนะครับ แล้วก็มี สอง ห้องเก็บของ ซักรีด แล้วก็จอดรถได้ถึง สี่ คันเลยนะครับ บ้านของเขาเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเลยนะครับ ที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางวานะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ เป็น เป็นบ้านที่อยู่ในซอยตันนะครับ ติดกับพื้นที่ สวน สาธารณะของโครงการเลยนะครับเนาะ ก็ จัดว่าเป็น เป็นบ้านที่สวยอีกหลังหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเนี่ยจริงที่เขาขายนะครับ เป็นราคา เก้าจุดเก้า ล้านนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือเพียง เจ็ดจุดเก้า ล้านเท่านั้นเองนะครับ และหลังนี้ก็ยังให้เช่าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือให้เช่าราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็คือผมได้สอบถามแล้วนะครับ ค่าส่วนกลางเนี่ยปีละ หกพัน บาทเท่านั้นเองครับเนาะ ส่วนเรื่องสระว่ายน้ำกับเรื่องสวนเนี่ยเราสามารถที่จะ เรียกช่างหรือมีช่างประจำที่สามารถจะ save ค่าใช้จ่ายเราเองได้เลยนะครับ โอเคครับ มาพามาดูในส่วนของห้อง living นะครับ ห้อง living เนี่ยก็จะสามารถที่จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ และในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของห้อง living นะครับ ในในโซนของชั้นล่างนะครับ พาไปดูในส่วนของห้องครัวนะครับ ครัวไทยนะฮะ ก็จะมีเตาฮูดดูดควันนะครับ ไมโครเวฟพร้อมเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น กระจกนะฮะ สามารถที่จะมองเห็นโรงจอดรถได้เลยนะครับ ก็ให้อารมณ์ที่ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็แถมตู้เย็นมาให้ด้วยเลยนะครับ แล้วจะพามาดูในส่วนของหลังบ้านนะครับ ในส่วนของหลังบ้านเนี่ย คือตอนนี้จะเป็นห้องซักรีดนะฮะ ห้อง laundry เนาะ แต่เราสามารถปรับเป็นห้องแม่บ้านได้เลยนะครับ แล้วเราก็ย้าย เครื่องซักผ้าเนี่ยไว้ในโซนด้านหลังก็ได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ อายุเขาประมาณ เก้า ปีนะครับ ทางเจ้าของบอกว่าได้ทำการรีโนเวทแล้วก็ดูแลตลอดนะครับ โอเคครับ แล้วก็พามาดูในส่วนของห้องครัวต่อเนาะ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยเราก็จะมีชั้นวางนะฮะ เก็บของ อ่า สามารถที่วางจานชามช้อนส้อมได้เลยนะครับ สำหรับโรงจอดรถนะครับ รองรับที่จอดรถได้ถึง สี่ คันเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็พามาดูในส่วนของชั้นบนกันบ้างนะครับ บันไดเนี่ยก็คือปูด้วยไม้นะครับ เนาะในส่วนนี้ก็จะมีกระจกนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นวิวด้านนอกได้นะฮะ ก็ให้อารมณ์ที่ไม่ดูทึบกันไปนะครับ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอน master นะครับ ห้อง master เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนของบ้านได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็จะมีระเบียงให้ด้วยนะครับ สภาพบ้านนี้ก็ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะตกแต่งแล้วก็รีโนเวทเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เพราะบ้านเนี่ยไม่ได้ช้ำแล้วก็ ไม่ได้เก่านะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้ใส่เสื้อผ้านะครับ ก็ให้มาทั้งสองตู้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนของห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์เนี่ยก็ยังเป็นสุขภัณฑ์เดิมจากของเดิมโครงการเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพในพร้อมใช้งานอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็พามาดูในส่วนของห้องนอนที่สองกันนะครับ ห้องนอนที่สองเนี่ยเราก็จะเห็น วิวของหน้าบ้านด้วยนะครับเนาะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับ และก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ที่เป็นกระจกนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ไม่ใช่กระจกนะฮะ แล้วก็สุขภัณฑ์ก็ยังอยู่สภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ และมาดูห้องนอนที่สามกันบ้างนะครับ ห้องนอนที่สามเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่เล็กสุดในบ้านนี้แล้วนะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ และก็จะให้ดูวิวนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ที่นี่เพื่อนบ้านก็ ดีนะครับ อยู่กันเงียบสงบเลยครับ ไม่จอแจครับ ในตัวของห้องนอนที่สามนะครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ดีเลยนะครับ มีโซนกั้น แห้งเปียกให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็พาไปดูในส่วนของ อ่าห้อง living ชั้นล่างกันบ้างนะครับ อ่าแล้วก็แวะมาดูวิวนิดนึงนะครับ ตรงนี้ บ้านหลังนี้เมื่อก่อนเนี่ยตั้งราคาขายไว้อยู่อยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านนะครับ ตอนนี้คือลดราคาแล้วเหลือ เจ็ดจุดเก้า ล้านนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดตามที่ตีทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ค่าส่วนกลางของเขาเนี่ยปีละ หกพัน บาทเองนะครับ ส่วนค่าสระว่ายน้ำกับค่าของทำสวนเนี่ยเราสามารถที่จะบริหาร maintenance เองได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงเนี่ยคลิปนี้เนี่ยตีต้องไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงเนี่ยตีจะทิ้งรายละเอียดของบ้านหลังนี้ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ